นี่ไงลูกมันเป็นมุมเล็บเดี๋ยวนะไง เล็บมันเป็นมุมแหลมแทงหนูอยู่อะลูก มันเป็นมุมเล็กๆเนี่ยเห็นไหม อยู่ตรงนี้เลยลึกๆนี่เลยเนี่ยเห็นไหม นิดนึงนะคะลูก เนี่ยตรงนี้เลยอ่ะ อ่ะหนูกอดหมอนได้เลยหนูเอาหมอนมากอดหนูเอาอันเนี้ยไปไปเป็นตัวพิงก็ได้แล้วหนูเอาหมอนเหลืองมาไว้กอดเออ อ่ะขยับดิอ่ะเอานั้นเป็นตัวพิงที่ลูก จะได้ถนัด พร้อมนะ <laughs> พี่เห็นมุมเล็บหนูแล้วแหละ เดี๋ยวพี่ใช้สเปรย์เย็นช่วย เย็นหน่อยนะ เดี๋ยวรู้สึกแบบเย็นเหมือนแสบๆนิดนึงนะ ตัดแล้วนะลูกนะ อย่าชักเท้าหนีพี่นะคะลูก นิดนึงนะ นิดนึงนะลูกนะ อ่านิดเดียวอ่ะได้แล้ว เห็นไหมเป็นแง่งเลยเนี่ย เห็นแง่งเล็บเปล่า อืม อืม ออกแล้วอ่ะ อืม มันเป็นแง่งเล็บนี่เห็นปะหนึ่งแง่ง